อยากอธิบายให้คุณฟังว่าจิตที่ดำรงคำว่าสมาธิเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันไม่มีตัวรับหน้าที่ของจิตเนี่ยมันมีอยู่4อย่างใช่ไหม รับจำคิดรู้ทีนี้ไอ้จิตที่เป็นสมาธิเนี่ยมันไม่รับมันไม่ใช่คำว่าจำว่ากันจริงๆแล้วเมื่อถึงคำว่าสมาธิแม้คิดมันก็ไม่คิดเพราะสมาธิขั้นสูงคืออะไรอุเบกขากับเอกคตารมณ์ มันจะมาคิดอยู่ในองค์ขั้นปฐมฌานเรียกว่าอุปจารสมาธิเท่านั้นเพราะว่าไอ้ขั้นปฐมฌานเนี่ยมันจะมีวิตกวิจารไอ้ตัววิตกวิจารเนี่ยมันตัวพาคิดวิตกวิจารปิติสุขเอกคตาไอ้ตัวปิติสุขเอกคตามันเป็นผลที่เกิดมาจากวิตกวิจารหรือตรึกในองค์กรรมฐานที่ดำรงอยู่เรียกว่าขั้นปฐมฌานดังนั้นไอ้ตัวความคิดเนี่ยมันจะมีอยู่ในขั้นปฐมฌานมาถึงฌานที่สองเนี่ยมันละวิตกทิ้งวิจารเหลือปิติสุขเอกคตาไม่คิดแล้วเห็นไหม มันไม่คิดแล้วเหลือแต่ตัวอะไรตัวรู้แล้วรู้อย่างเดียวแล้วไอ้รับจำก็ไม่มีแล้วไอ้คิดก็ไม่มีแล้วเหลือแต่รู้แล้วพัฒนาตัวรู้ขั้นสูงสุดก็จนถึงคำว่าอุเบกขากับเอกคตาคือฌานที่สี่ นั่นแหละรู้อย่างเดียวแล้วทีนี้เป็นผู้รู้เหมือนกับดวงอาทิตย์หรือไฟในมือที่ส่งแสงหรือลูกแก้วที่ใสๆแล้วมีแสงประกายออกมามันก็จะเปล่งแสงของมันอยู่อย่างนั้นฝนตกน้ำท่วมไฟไหม้หรือน้ำสาดแสงนั้นก็ไม่ดับมันก็จะอยู่ของมันอย่างนั้นนั่นแหละคือกระบวนการจิตของผู้ทรงฌานคือมีตัวรู้อันตั้งมั่นทีนี้จิตของผู้เจริญวิปัสสนา อันนั้นพูดถึงสมถะนะองค์อารมณ์ของสมาธิไอ้จิตของผู้เจริญวิปัสสนาเนี่ยมันเข้าถึงคุณแห่งองค์ตัวรู้อย่างเดียวไม่ได้ เพราะอะไรก็เพราะว่าอารมณ์วิปัสสนาเนี่ยมันต้องอาศัยความคิด อาศัยความคิดจึงจะเป็นวิปัสสนาเพราะฉะนั้นคนที่จะทรงอารมณ์วิปัสสนาขั้นสูงเนี่ยต้องตั้งจิตอยู่ในขั้นปฐมฌานเท่านั้น พอพ้นจากปฐมฌานไปแล้วเนี่ยมันไม่มีโอกาสจะคิดตรึกอะไรละไอ้คำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันต้องใช้อยู่ในคำว่าอารมณ์ปฐมฌานหรือขณิกะสมาธิที่ต่ำจากคำว่าอุปจารสมาธิเพราะฉะนั้นผู้ที่ฝึกปัญญาเนี่ยต้องการปัญญาเนี่ยเขาจึง ไม่เจริญสมถะ ถูกไหมเพราะสมถะเนี่ยมันมีปัญญาแค่ขั้นปฐมฌาน คนที่ฝึกปัญญาเขาจึงต้องมาเจริญอะไร วิปัสสนาเพราะวิปัสสนาเนี่ยมันจะทำให้มีปัญญาทุกขั้นทุกชั้นจนกระทั่งบรรลุอรหัตผลหรือบรรลุคุณธรรมชั้นสูงใดๆก็ตามมันจะต้องใช้ปัญญาตลอดคิดรู้คิดรู้คิดรู้จำคิดรู้จำรับได้เลือกรับก็ได้พวกวิปัสสนาจึงมีอิสระในความคิดพวกวิปัสสนาจึงมีอิสระในการเลือกรับแต่ว่าพวกสมถะไม่มีอิสระเพราะพวกสมถะเนี่ยขืนรับส่งเดชที่ซัวมามันเป็นพิษต่อสมถะ เพราะอารมณ์มันไม่ดิ่งอยู่ในกรรมฐานแล้วมันแวบไปหาไอ้ตัวที่ไปรับเข้ามาแล้วหรือไม่ก็ขืนเอาสิ่งที่ตรึกมาคือความจำเก่าเอามาคิดอารมณ์มันก็ไม่นิ่งแล้วใช่ไหมมันก็ไม่ดิ่งแล้ว
นั่นหมายถึงว่าสมถะกับวิปัสสนาเนี่ยจะนำไปสู่ปัญญาต่างระดับกันใช่ไหมครับ
ต่างระดับกันพวกสมถะเนี่ยที่จริงแล้วมันเป็นพลังของจิตเป็นตัวฝึกไอ้ตัวนิ่งตัวสงบตัวสยบกิเลสได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นแต่วิปัสสนาเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันครบองค์ประกอบเขาเรียกว่ารอบจัด
ครับ อืม
รอบรู้รอบจัดรอบรู้เข้าใจ เพราะว่าเขามีอิสระในการรับมีอิสระในการจำมีอิสระในการคิดมีอิสระในการรู้
ครับ
แต่เป็นความรับจำคิดรู้ในหลักของมัคคาปฏิปทาด้วย
ครับแล้วกับมือใหม่หัดขับนี่ควรจะไปยังไงครับ
ถ้ามือใหม่หัดขับก็เขาเห็นเขานั่งนิ่งๆก็ทำนิ่งๆกับเขาไปด้วย
ครับ
อย่าโวยวาย
ครับ
อย่าโวยวาย
ไปแบบสมถะก่อน
ไปแบบสมถะคือต้องใช้ศรัทธาก่อน
ครับ
ก็สมถะนี่เขาจึงมีศรัทธาเป็นตัวนำคือเชื่อ แล้วพวกนี้พวกสมถะนี่ส่วนใหญ่ก็จะโดนครอบได้ง่ายเพราะว่าเอาความเชื่อเป็นตัวนำไงก็จะชวนจะโดนชุงโดนชวนโดนชักไปไหนก็ไปแต่พวกวิปัสสนานี่ คุณอย่าไปชวน เพราะว่าถ้าชวนต้องมีหลักการเขาจะเลือกรับเขาจะมีที่มาที่ไปใช่ไม่ใช่ได้เสียเขาต้องคำนวณเบ็ดเสร็จเด็ดขาดงานนี้กูจะขาดทุนไหมเนี่ยมึงจะออกค่ารถหรือกูจะออกค่ารถ
อ๋อถ้าพวกคิดเล็กคิดน้อยคิดละเอียดเนี่ยเข้าข่ายวิปัสสนา
วิปัสสนา
แต่ว่าถ้าชวนแล้วไปเลยในพวกสมถะ
พวกสมถะ มันไม่ใช่อย่างนั้นคุณนี่ คือเขาคิดแล้วว่าถ้าไปแล้วมันจะเสียเวลากับการไปนั่งนิ่งๆเฉยๆเนี่ยเขามองว่ามันไม่คุ้มกับการที่เขาจะไปได้
เปรียบเทียบ
อ่านหนังสือธรรมะฟังธรรม หรือว่ามองเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเขาคิดว่านั่นคุ้มกว่างั้นพวกวิปัสสนาเนี่ยเขาจะเป็นอะไรที่รวดเร็วเร่งรีบรวบรัดแต่ต้องเรียบร้อย สี่รอพวกสมถะนี่เขามีสองรอ
ก่อนนะครับ อะไรบ้างครับ
เรียบร้อยพับเพียบเพราะฉะนั้นก็เลยอยากบอกว่าสมถะไม่ใช่ไม่ดีนะดีเพราะมันทำให้กิเลสเรา มันหยุดได้ระดับหนึ่ง ใช้ได้แต่มันไม่ถาวรพวกนี้ต้องปิดบังตัวเองจะต้องระมัดระวังอยู่เสมอแต่วิปัสสนาเนี่ยมันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอยู่ได้ในทุกโลกและสังคมมันจะเข้าใจมันจะรู้จักบริหารจัดการคือคนที่เป็นวิปัสสนาก็คือคนมีปัญญาในการดำรงชีวิตแล้ววิปัสสนาเนี่ยเป็นอะไรที่สอนกันยากสอนไม่ง่ายหรอกคุณสำนักวิปัสสนาไม่ค่อยมีมีแต่สำนักสมถะไอ้ที่สำนักดังๆเกลื่อนเมืองเนี่ยส่วนใหญ่ก็สมถะทางนั้นทำได้ง่ายทำไม่ยากสมถะแค่ทำใจให้นิ่งก็เป็นสมถะแล้วแต่ไอ้เรื่องที่จะทำให้เกิดปัญญาเนี่ยกว่าจะมีปัญญาสักขีดหนึ่งคุณ สมมุตินะกว่าจะมีปัญญารู้แจ้งชัดในอารมณ์ของตนสัก1 ชั่วโมงหรือ5 นาทีเนี่ยนะคุณต้องสั่งสมมาเป็นปีคุณต้องสั่งสมมาเป็นปีถ้าน้อยกว่าปีเนี่ยคุณรู้ไม่ถึง5 นาทีหรอกเว้นเสียแต่ว่าคนเหล่านั้นจะมีวาสนาเก่ามาสั่งสมมาพอมาเจอคำพูดคำสอนคำดำริเอาตัวอย่างเช่น เมื่อครู่เนี่ยเราลองหันย้อนกลับไปเนี่ยเราใช้อะไรของจิตสี่อย่างรับจำรู้แล้วเหรอ ว่าไปน้ำขุ่นๆเลย คิดบางคนยังไม่ได้คิดเลยยังอ๋อ
คือเห็นหลวงปู่บอกว่าต้องรวบรัดรวดเร็ว <laughs> เราก็รีบสำเร็จเลย
ยังไม่รู้ก็บอกแล้วว่าเหตุแห่งปัญญามันมีอะไร3 อย่างลูก1สุตตมยปัญญาฟัง
ฟัง
2จินตามยปัญญาคิด
คิด
3ภาวนามยปัญญาทำไม่ได้ทำแล้วเหรอยังเลยจะบอกว่ารู้ได้ไงยังไม่ถึงตัวรู้เพราะนั้นตัวรู้เนี่ยมันต้องได้มาจากการลงมือกระทำไม่ใช่แค่ฟังอย่างเดียวไอ้ฟังที่บอกว่ามีปัญญาเนี่ยมันเป็นปัญญาที่มันมีองค์ประกอบของสัญญาสัมปยุตก็คือจำตัวจำเนี่ยชาวโลกเขาเรียกว่าปัญญาอย่างเช่นพวกคุณไปเรียนหนังสือเด็กๆเนี่ยนะไอ้นี่มันสมองทึบเหลือเกินปัญญาตื้อแค่นี้ก็จำไม่ได้ใช้คำว่าจำไม่ได้กับปัญญาอย่างนี้เป็นต้นเพราะมันเป็นความเคยชินที่ใช้สัญญาเป็นปัญญาซะนั่นก็เลยเป็นปัญญาของชาวโลกไปสัญญาแต่จริงๆแล้วสัญญาเนี่ยมันเป็นถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวทำให้กรรมมาสนับสนุนเราต้องใช้กรรมชดใช้กรรมหนี้กรรมส่งผลให้กรรมมีกำลังผลักดันให้เรารับผลแห่งกรรมมันมีตัวสัญญาเนี่ยแหละสัญญากับจิตเนี่ยเป็นตัวนำพาไปให้รับกรรมถ้าเราตัดมันไม่ได้ถ้าเรายังไม่ถึงอรหัตผลตัดมันไม่ได้ถ้าเราไม่มีตัวรู้อันวิเศษ